พี่น้องทั้งหลายครับ เวลานี้คนไทยจะทนกันไม่ไหวแล้ว กับ รัฐบาล เฉาฉุย เรียกว่ามันเฉาฉุยจริงๆไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นชีวิตและทรัพย์สินที่มันดีขึ้น นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่ผมออกมาจะมาแซะทุกวันทุกวันทุกเช้าทุกเช้าไม่ใช่อย่างนั้น แต่มาเห็นภาพอย่างนี้แล้วเนี่ย มันสลดหดหู่หัวใจครับ ยากแค้นแสนเข็ญ ลูกๆหลานๆเนี่ย หนีออกจากระบบการศึกษาไปเป็นล้านคนเพราะพ่อแม่ไม่มีปัญญา ที่จะส่งเสียให้ลูกเรียน มันไม่เคยเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นในยุคที่รัฐบาลเพื่อไทย และ ผู้คนอยู่ไม่ไหวก็ลาตายไง เอาอย่างนี้ แม้กระทั่งนักธุรกิจแม้กระทั่ง แบงก์ ธนาคารต่างๆทนไม่ได้ครับ เห็นสภาพของพี่น้องประชาชนที่ยากจนข้นแค้นอย่างนี้ทนไม่ได้ ก็มีจดหมายเปิดผนึกของดร.ปิยศักดิ์ มนัสสันผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ได้ทำจดหมายเปิดผนึก บอกว่าเรียนท่านว่าที่ผู้นำประเทศ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ ผู้นำประเทศตอนนี้เขาชื่อเศรษฐีเศรษฐาเศรษฐุยเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย อะไรเศรษฐาเศรษฐา จดหมายฉบับนี้บอกว่า ไม่ว่าผู้นำประเทศเนี่ยจะเป็นใครมาจากพรรคไหน แต่ท่านคือความหวังของเศรษฐกิจและคนไทย ท่ามกลางเศรษฐกิจที่โตต่ำ รายได้ต่อหัวที่ไม่ขยายตัวมา 3-4 ปีแล้ว ความสามารถแข่งขันที่ลดลงไปเรื่อยๆสวนทางกับหนี้ที่พอกพูนขึ้น ในฐานะที่ท่านกำลังจะเป็นผู้นำรัฐบาล หรือเป็นผู้นำรัฐบาลแล้ว สิ่งที่ท่านทำได้คือนโยบายการคลัง งบประมาณปี 2568 ที่กำลังพิจารณาในสภาอยู่นี้ มันขาดดุลสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ขาดดุลสูงที่สุดในประวัติการ 4.2% ของ GDP และถ้าหากพิจารณาค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลัง จะพบว่าขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากประมาณ 1% ของ GDP 1% ของ GDP ในปี 2008 มาอยู่ที่ 4% ของ GDP ในปัจจุบันครับพี่น้องทั้งหลาย ผลจากรายได้ของรัฐเนี่ย ภาษีที่โตต่ำ GDP ขณะที่รายได้จ่ายเนี่ยรายจ่ายเนี่ยโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าทำให้หนี้สินสาธารณะต่อ GDP มันสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ปัจจุบันนี่ 63.8 GDP นะครับและจะสูงต่อไปอีก 2 ปีข้างหน้าเป็น 69% ของ GDP เฮ้ยเราไม่รู้จะอยู่กันยังไงวะเนี่ย แต่หนี้สาธารณะ ของบ้านเราเนี่ยมันถือว่าเป็นระดับกลางๆในประเทศเครดิตเรตติ้งระดับเดียวกันในประเทศที่ระดับความน่าเชื่อถือของ S&P Credit Rating มันอยู่ที่ BB บวก BB บวก มีบอตสวานา 18% ฟิลิปปินส์ 60.2% อุรุกวัย 67.2% และโครเอเชีย 73% คือไอ้หมายความว่าหนี้สาธารณะมันสูงเร็วเพราะการเติบโตของเราเนี่ยมันต่ำ นะ ฉะนั้นบรรดาเครดิตเรตติ้งเดียวกันโดยในปี 2023 เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโตแค่ 1.9% โตแค่ 1.9% ครับ ฉะนั้นความแข่งขัน ของเราเนี่ยมันต่ำ สัดส่วนการส่งออก ไฮเทคซึ่งเป็นสินค้าที่มีความต้องการในตลาดโลกสูง มันก็ต่ำเตี้ยแทบติดดินใน มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเพียง 20% ถ้าเทียบกับประเทศเอเชียอื่นอย่างเช่นฮ่องกงไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์จีนเวียดนามและเกาหลีใต้ ซึ่งเขาโต 30-60% ของการส่งออก แต่เราโตเพียงไม่เกิน 20% นี่มันเห็นแววเจ๊งบง ของรัฐบาลเฉาฉุยแล้วครับ ฉะนั้นการฟื้นตัวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากผมถึงบอกอะเป็นไปได้ยากผู้คนเดือดร้อน ไม่มีเงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อไม่มีเงินจะส่งลูกไปเรียน จนทำให้ลูกหลานเนี่ยหนีโรงเรียนไม่อยากเข้าเรียนพ่อแม่ไม่มีตังค์ แล้วมันเกิดปัญหาอย่างนี้แต่รัฐบาลไม่ได้เคยสนใจเรื่องนี้ ไม่เคยสนใจเรื่องนี้ เมื่อไม่สนใจเนี่ย ผมก็มาดูสถิติของพี่น้องทั้งหลาย ที่ลาตายกันนับหมื่น รัฐบาลเพื่อไทยคนลาตายนับหมื่น นี่ก็เป็นคอนเทนต์เป็นพาดหัววันนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นรัฐบาลได้เห็นมันเป็นภาพสะท้อนว่า คุณบริหารแบบเฮงซวย นี่คือรัฐบาล เฉาฉุยครับ รัฐบาลเฉาฉุย ผมไม่ได้มุสามาว่าผมไม่ได้ยกเมฆมาเพื่อรายงาน ผมไม่ได้ นะต้องการจะแซะรัฐบาลนี้ แต่จากหน่วยงานของรัฐที่ชื่อว่าศูนย์เฝ้าระวังต้องการการฆ่าตัวตาย ในปีงบประมาณ 2566 เมื่อปีที่แล้ว ติดต่อกันปีนี้ครับ ติดต่อกันปีนี้คนไทยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย 5,172 คน หมายความว่าไง หมายความว่าเท่ากับ 7.94 หรือประมาณ 8% ต่อแสนประชากรเฉลี่ยเอางี้เฉลี่ยวันละ14 คนที่ฆ่าตัวตาย เอาละ ทุก2 ชั่วโมงฆ่าตัวตาย1 คน นี่หมายถึงฆ่าตัวตายนะ1 คน คนไทยพยายามจะฆ่าตัวตาย 31,110 คนหรือเท่ากับ 47.74 ต่อแสนประชากร เฉลี่ยวันละ85 คน 85 คน 85 คน มีผู้พยายามฆ่าตัวตาย7 คนในทุก2 ชั่วโมง จากการทบทวนข้อมูลสอบสวนโรคและ การฆ่าตัวตายของพวกนี้ นี่คือรายงานจากศูนย์เฝ้าระวังการฆ่าตัวตายครับพี่น้องทั้งหลาย ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังมันสะท้อนให้รัฐบาล เฉาฉุยได้เห็น ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลเพื่อไทยเฉาฉุยเนี่ย มันทำให้คนต้องหลีกลี้หนีหน้าลาโลกกันไปเพราะเขาทนสภาพอย่างนี้ไม่ไหว ทนสภาพอดอยากปากแห้งไม่ไหว ทนสภาพที่ไม่เห็นอนาคตอนางอของบ้านเมืองเขาทนไม่ไหวเว้ยเอ้ย นะเขาทนไม่ไหวจริงๆเอาผมเล่าให้ฟังต่อ จาก สำนักข่าวไทยรัฐ สำนักข่าวไทยรัฐบอกว่า หนุ่มคลั่ง ป่วยซึมเศร้าตัดสินใจคิดสั้นลาโลกไม่มีเงินจะรักษาตัว อีกข่าวหนึ่งเอาแต่พาดหัวข่าวพอนะ สลดหนุ่มลาวนี่ดิ่งคอนโดละลิ้วชั้น12กระแทกพื้นตาย นะเมื่อ 25 มิถุนา 2567 อีกข่าวหนึ่งหนุ่มเบญจเพสคิดสั้นโดดชั้น 8 คอนโดสลด เมื่อวันที่ 11 มิถุนา 67 นะคือปีนี้ พาดหัวอีกอันหนึ่งของไทยรัฐ ดิ่งลาโลก 11 มิถุนา 2567 ตอนตี 5ข่าวต่อไป ขาเหล็กส่อเจ๊ง เมียยิงขมับดับผัวก็ป่วยซึมเศร้า หัวข่าวของไทยรัฐวันที่ 5 มิถุนา 2567 ตี 5:20 นาที ดิ่งดับสยอง หนุ่มรัสเซียมาแล้วหมดตัว กระโดดตึก 3 มิถุนาปี 2567 คือปีนี้ เมื่อ 17:44 นาที ข่าวต่อไปพาดหัวว่า น้อยใจแฟนสาว รมควันคารถเก๋งทั้งผัวทั้งเมียไม่มีสตางค์ติดตัวก็ต้องลาโลกเมื่อ 3 มิถุนา 2567 ตี 5:30 นี่คือหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยักษ์ใหญ่ ของประเทศไทย ข่าวต่อไป ช่างเฟอร์นิเจอร์ หมดตัวซึมเศร้าหมดตัวถึงก็ซึมเศร้าเผาตัวเองตาย วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ตี 5:19 นาที ข่าวต่อไป เป็นการพาดหัวข่าว บอกว่า รักขมสองศพ ไม่มีเงินที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว จำเป็นต้องลาโลก เป็นการพาดหัวข่าวเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 ตี 5:08 นาที ข่าวต่อไป ยิงอดีตแฟนแล้วก็ฆ่าตัวตายตาม เพราะ ปัญหาคือค่าครองชีพ วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ตี 5:05 นาที ข่าวต่อไป เป็นเรื่องของรัก เป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการครองชีพ ปัญหาเรื่องเงิน มันก็ทำให้หนุ่มใหญ่เนี่ย ฆ่าแฟน รวมกันสองศพ ฆ่าแฟนแล้วฆ่าตัวตาย นะ16 พฤษภาคมปี 67 คือปีนี้ ตอนทุ่มหนึ่งกับ24 นาที ข่าวต่อไปร้อยตำรวจตรีลาโลก เครียดหนี้สิน เอาปืนจ่อขมับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 2:25 นาที ข่าวต่อไปเป็นหัวข่าวจากไทยรัฐเช่นกัน สุดยื้อดับสลด หนุ่มไลฟ์สด คิดสั้นเพราะปัญหาค่าครองชีพ ลาตายเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมปีนี้ครับตอนบ่าย 3:52 นาที ข่าวต่อไป เป็นการฆ่าตัวตายสุดฮิตครับคือรมควันลาโลกไง รมควันลาโลกสลดวันเดียว2ศพครับ28 เมษายน 2567นี่คือหัวข่าวของไทยรัฐ หัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐต่อไป ช็อกหมอบรรหาร24 มิถุนายน 2567ฆ่าตัวตาย ข่าวต่อไปหมอยิงตัวตายครับ24 เมษาปีนี้เหมือนกัน เหตุการณ์ปีนี้ทั้งนั้นแหละครับ ข่าวต่อไปของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐซดพิษดับคู่คือซดยาฆ่าตัวตาย ทั้งสองคนผัวเมีย เพราะปัญหาหนี้สินปัญหาต่างๆที่รุมเร้า สภาพเศรษฐกิจที่รัฐบาลไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ก็เลยซดยาพิษดับทั้งคู่เมื่อ18 เมษายนปีนี้ตอน 5:22 น.ข่าวต่อไปจากไทยรัฐกำนันสาว ซดยาพิษดับคาที่กับคู่รักที่เป็นผู้ชาย ตัดช่องน้อยแต่พอตัวอย่าอยู่เลย เป็นทั้งหนี้สินมีทั้งแชร์มีทั้งโอ้โหสารพัด ลาโลกไปแล้วครับ ลาโลกไปแล้ว แก๊งรัสเซีย มาทำเทรดเงินเถื่อน นะเสร็จแล้ว ฆ่าตัวตายเมื่อ17 เมษายน ปิดท้ายด้วยข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในปีนี้14 เมษายน 2567 ตอนบ่าย 3 โมง หนุ่มโรตียึดยอดเขาเกาะล้าน ฆ่าตัวตาย นี่คือเหตุการณ์หยกหยกสดสดร้อนร้อน ปีนี้ ซึ่ง มันมาแค่ครึ่งปี มาแค่ครึ่งปีแต่ปรากฏว่าคนคิดสั้นลาตายนับหมื่น อย่างที่ผมขึ้นหัวไว้ รัฐบาลเพื่อไทย คนลาตายนับหมื่นเพราะยากแร้นแสนเข็ญ ยากเร้นแสนเข็ญ ฉะนั้นรัฐบาลเนี่ย ก็เอาแต่ใช้เงิน เอาแต่ใช้เงินเอาแต่กู้เงินนี่จะกู้อีก เกือบ300,000 ล้าน ทั้งที่เป็นหนี้สาธารณะอยู่ 65% 65% ครับ เป็นหนี้สาธารณะ ไปดูพี่น้องทั้งหลายสิเขาเดือดร้อน นี่เขาเดือดร้อน รถบรรทุก ไม่ได้รับคำตอบ ก็เตรียม ที่จะประท้วงถ้ารถบรรทุกหลายหมื่นคันมาประท้วง แล้วจะทำไง ทำไมไม่คุยกับเขา ทำไมล่ะครับปัญหาทั้งหลายมันอยู่ที่อะไร อยู่ที่กลุ่มทุนทั้งหลายที่คุณดำเนินการกันมาตั้งแต่ปี 2544 แปรรูปพลังงานแล้วก็ ไม่สามารถจะคืน ให้กับประชาชนได้ ฉะนั้น ก็อย่างที่พี่น้องทั้งหลายรู้กันอยู่ ผลกำไรก็ไปตกอยู่ตรงนั้นหมด พอถึงวันนี้พี่น้องประชาชน ก็เกิดแค้นขึ้นมาว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ยุติธรรม ก็ดันไม่ไปเติมน้ำมันในปั๊มนั้น ก็เลยทำให้หุ้นของ OR ปตท.แม่งรูดหนักเมื่อวานซืนนี้ แม่งดิ่งเลยครับ ทิ้งดิ่งต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ นักลงทุนผวาแห่ขายทิ้งหนีตาย จากราคาวันเปิดตัวเนี่ยหุ้นละ36บาท.7 36บาท7สตางค์แม่งรูดลงมาเหลือ15บาท70สตางค์ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ว่าคุณเอารัดเอาเปรียบเขาหรือเปล่ากรรมเวรมันมีจริงนะผมจะบอกให้ นี่คือเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟัง ผลงานของรัฐบาลเพื่อไทย ผลงานของรัฐบาลเฉาฉุยที่มันเกิดขึ้นมีผลแล้ว กับพี่น้องประชาชนคนไทย มีผลแล้วนะครับพี่น้องทั้ง10ล้านคน ที่คุณไปเลือกกันมา อ่ะวันนี้เล่าให้ฟังแค่นี้เป็นอุทาหรณ์ให้รัฐบาลฟังผม แล้วเข้าไปดู ในกรมสุขภาพจิต เข้าไปดู ในหนังสือของส่วนราชการที่ยืนยันชัดเจนว่า คนลาตายกันเป็นหมื่นจริงไหม คนลาตายกันเยอะแยะจริงไหม ในรอบ ปีที่กำลังผ่านมานี้ อ่ะก็ตามดูกันและช่วยกันแก้ไข ผมถึงบอกว่าพี่น้องทั้งหลายที่ฟังบุรวีอยู่ ใจเย็นๆอย่า หนีผมไป อย่าหนีโลกนี้ไปอย่าลาตายใจเย็นๆอดทน อดทนเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามา มันจะมี นะมันจะมีบุรุษอาชาในขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยในเร็วๆนี้ เมืองไทยมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง เราไม่ถึงกับอับจนแล้วครับ อดทนหน่อยใจเย็นๆอย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวอย่าลา อย่าลาอย่าหนี อย่าคิดน้อยใจ นะมันมีทางแก้ผมให้กำลังใจ ให้กำลังใจครับ ผมไม่อยากเห็นสภาพอย่างนี้ผมเข้าใจพี่น้องทั้งหลายถ้าเรามีรัฐบาลที่ดีที่ขยันแล้วก็เป็นรัฐบาลที่ไม่ทุจริตเป็นรัฐบาลที่เอาใจใส่ประชาชนเราจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ แต่เวลานี้มันไม่ใช่มันกลายเป็นรัฐบาลเฉาฉุยไง นะปรับตัวซะผมไม่ได้ไล่ท่านหรอก นะผมไม่ได้ไล่ท่านหรอกแต่แซะนิดหน่อยเว้ยเฮ้ยให้ท่านปรับตัวซะแล้วเอาหลักฐานคนที่ลาโลกเนี่ยมาให้ท่านเห็นว่าเขาสุดๆแล้วไง เขาสุดๆแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงพึ่งรัฐบาลไม่ได้กูไปดีกว่าอย่าเพิ่งไปครับ ใจเข้มเข้มใจนิ่งนิ่งอดทนรอ มันยังมีความหวังอยู่ อย่างน้อยท่านก็ เห็นแก่ญาติพี่น้องลูกเต้าที่ยังอยู่ในวันอยู่ข้างหลังท่านถ้าท่านลาโลกไปเนี่ย แล้วเขาจะอยู่กันยังไงอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน อยู่เป็นเพื่อนในบุรวีก่อนครับผมให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจ ก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็แนะนำสำหรับเบต้าวัน เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.นะจัดจำหน่ายมา10 ปีปีนี้ขึ้นปีที่11ผมก็ โกอินเตอร์ครับ โกอินเตอร์ เอาไอ้เบต้าวันไปขายต่างประเทศ เบต้าวันสารสกัดจากเบต้ากลูแคนชนิดเข้มข้น จากสหรัฐอเมริกาแล้วผสมวิตามินซีผสมคิวเทนขออนุญาตจากอย.ขออนุญาตโฆษณาจากอย.อย.ได้อนุญาตว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและคิวเทนโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นะไอเบต้ากลูแคนเนี่ยจนนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ต่างๆเขายอมรับและก็ยืนยันอย่างที่ผมออกมาเล่าให้ฟังทุกวัน อันนี้ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะได้ทำตำราเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ นะตัวใหญ่เท่าหม้อแกงเลยครับขึ้นหัวหนังสือว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คนระดับปลัดกระทรวงฮะเคยเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดอย่างนี้ไม่ต้องคุยอะไรแล้วครับ นี่คือหลักฐานยืนยันทางด้านวิชาการ ชัดเจนครับ ผมเอาวิชาการมาเล่าให้ท่านฟังให้ท่านได้มีความรู้เรื่องวิชาการส่วนไอ้เรื่องของเบต้าวันนี่ก็เป็นเรื่องของการโฆษณาเราก็ขออนุญาตจากอย.ก็เป็นการโฆษณาที่ ตามกฎหมาย ไม่ใช่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่เกินเลยตามกฎหมายครับแต่ในเรื่องของวิชาการเราก็ต้องเล่ากันโดยไม่ปกปิด นะอันนี้ก็เป็นความรู้ทางด้านวิชาการในมุมสุขภาพสำหรับรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ครับพี่น้องครับ